ใส่รหัสคำเชิญของเราไปใน Clip นะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปโพสต์เนาะวิดีโอที่เรามีเยอะแยะนะคะ แล้วเราอยากใส่รหัสคำเชิญของเรานะคะ วันนี้ครูขอแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า KineMaster ค่ะ ที่มีโลโก้ตัว K นี้นะคะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ KineMaster นะคะ ให้กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เราจะมีกระดาษอยู่ 3 อย่างนะคะ วันนี้ครูให้ใช้เป็น1ต่อ1ค่ะ ตรง1ต่อ1นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกวิดีโอที่เราจะทำการใส่ หมายเลขคำเชิญนะคะ ก็คือตัวนี้ แล้วให้กดเครื่องหมายถูกตัวนี้ออกมาค่ะ นะคะ ทุกคนเห็นขีดแดงๆข้างล่างนี่ไหม ขีดแดงๆที่เป็นตัวเข็มนะคะ ถ้าเราเลื่อนมาข้างหน้าวิดีโอมันก็จะรันนะคะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะ นี่วิธีการที่เข็มมันรัน ปึ๊บ ทีนี้เข็มมันจะรันมาจนถึงตรงนี้ ตรงคำว่า นะคะโหลดแอปใส่รหัสคำเชิญนะคะ ให้เข็มอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วให้ไปเลือกที่คำสั่ง layer ค่ะ เลือกที่คำสั่ง layer นะคะ แล้วกดเครื่องหมาย T ค่ะนะกดตัว T นะคะ แล้วพิมพ์หมายเลขลงไปอย่างของครูอ้อคือ 162727 นะคะ ตัวอย่างนะปึ๊บ แล้วก็ดึงให้หมดเลย ดึงให้ใหญ่นิดนึงนะคะเอียงนิดนึงตามเขาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วลองรันดูนะคะ ตอนนี้เราจะมี2 layer นะ สีเหลืองเนี่ยข้างล่างนะคะลองดูปุ๊บ จังหวะภาพต้องมานะคะปุ๊บ เป็นอย่างนี้นะปุ๊บ ลองนิดนึง สมมุติว่าเรา โอเคแบบนี้นะปุ๊บลองรัน ดูซิว่าเขาอยู่แบบนี้ปุ๊บเอาเรารันให้เขาอยู่แค่นี้พอนะคะปุ๊บเอาใหม่ ลองรันดู ทีนี้เถิบเข้าไปอีกนิดนึง ให้อยู่แค่นี้พอไม่อยู่นาน ปั๊บ นะคะ แล้วกลับมาหน้าใหม่ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ลูกเล่นให้กดที่ตัวเหลืองๆนะคะ แล้วให้มาที่คำสั่ง ถ้าเราจะมี inanimate นะคะ inanimate หมายความว่าอะไรตัวนี้นะ inanimate หมายความว่าเราจะให้เขา เฟดขึ้นมา ป๊อปขึ้นมาแบบนี้ สไลด์มาข้างซ้าย สไลด์มาข้างขวา ข้างซ้าย ข้างขวาอย่างนี้นะคะ หรือ slide up เปิดนะคะครูจะเลือกเป็นป๊อปละกันนะคะ เสร็จแล้ว ลองรันดู ป๊อปมาแล้ว ในระหว่างที่ตัวมันอยู่นะคะ เราต้องการให้เขากระพริบกระพริบ เราจะต้องใช้คำสั่งคำว่า overall ค่ะนะคะ แล้วเราก็เลือก blink มันจะ blink แบบนี้เห็นไหม blink นานไหมลองดูตัวนี้สิกระพริบกระพริบแบบนี้โอเคไหม purge แบบนี้ได้ไหม หรือเป็นอย่างนี้นะคะ หรือว่าเราต้องมาลองเล่นดูเนาะ หมุนแบบนี้นะคะ หรือว่า float อย่างนี้นะfloat ละกันนะคะลองรันดูใหม่ค่ะ โอเคครูลืมใส่สีตัวหนังสือนะมาที่ สีตรงนี้นะเราเปลี่ยนฟอนต์คลิกที่ AA ค่ะคลิกที่ตัวเหลืองก่อนนะคะแล้วก็คลิกที่ AA นะคะแล้วก็เลือกตัวหนังสือตัวฟอนต์นะคะเราเลือกเป็น ปึ๊บดูซิสวยไหม ดูซิว่าเราเลือกแล้วมันใช้ได้ไหมนะคะ ดูซิว่ามันมีตัวไหนที่เราชอบ ครูเลือกเป็นอันนี้ นะคะครูเลือกเป็นอันนี้ ดูซิว่าตัวเลขนำพาเงินล้านมาให้เราไหมนะคะเสร็จแล้วเปลี่ยนสีให้เลือกตัวนี้นะคะสมมติว่าครูเลือกเป็นสีน้ำเงินตัวหน้าเลยนะคะแล้วเลื่อนลงมาใส่ text outline ข้างล่างนี่นะปึ๊บ แล้วเปลี่ยนสีข้างหน้าให้มันดูแบบ ขนาดหน่อยปึ๊บลองรันดูค่ะ ตัวมันเล็กไปนิดนึงเอาใหม่ ครูว่าการ animate มันสมมติว่าครูชอบเป็น กระพริบล่ะมันช้าเวลามันช้าใช่ไหม หรือว่าเราไม่ต้องเราก็จะเอาแค่นี้ โฟสิ dip dip dipping dipping ประมาณนี้นะคะลอง ใส่ลายอันนี้มันใหญ่ไปเราก็ถอยหลังหน่อยประมาณนี้ ชอบสีแดงก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนสีแดงได้อย่างนี้โอเคดูเด่นดูเด่น ใส่รหัสคำเชิญเลยเขาจะเวียนหัวไหมล่ะลองดูสิลองหมุน นะคะปึ๊บ ทีนี้มาอีกหนึ่งช่องตรงนี้ค่ะมันจะมี คำว่าใส่รหัสคำเชิญข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเราก็ใส่เป็น ตัว T อีกทีค่ะแล้วก็ใส่หมายเลข162727ใส่ของใครของมันนะคะอันนี้ครูทำตัวอย่างให้ดูนะแล้วเอามาใส่ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมคะมันจะต้องค้างหน้านี้อีก เราก็ทำวิธีการเดิมค่ะแต่ถ้าเราไม่ต้องใส่ animate อะไรเราก็มา นะคะเอาขอบหน่อยขอบ text ขอบเลือกว่า text เอาใหม่คลิกก่อนนะคะแล้วก็เลือกที่คำว่า outline เปิดดูซิให้หนาหน่อยเริ่มเด่นละดูแต่สีพื้นของพื้นนะคะ เรียบร้อยปึ๊บ จบเราจบแค่นี้นะคะอันนี้ให้ยาวมานิดนึง ให้ยาวเท่าเขาเลยดึงออกมาให้ยาวเท่าเขา ปึ้ง กลับย้อนกลับไปค่ะแล้วทีนี้เราจะทำการรันถอยหลังกลับมานะคะโปรโมตัวนี้นะแล้วก็กดที่เครื่องหมาย สามเหลี่ยมตัวนี้ค่ะปึ๊บแล้วกด export ค่ะ เท่านี้ค่ะคุณก็จะได้คลิปไปใช้แล้วนะคะโอเคปึ๊บ